ก็ออกจากบ้านเนี่ยตี 4:30แล้วก็ไปถึงนู่นนะน่าจะ ก่อน6 โมงนิดนึง ก่อน6 โมงนิดนึงเนาะ ที่ไปถึงนะแล้วกว่าจะได้ใบคิวใบอะไรเนี่ยแล้วก็6 โมงเศษๆเท่านั้นเองเวลาที่เราไปถึงตรงนู้น แล้วสถานที่ที่มันเกิดเหตุนะมันก็ประมาณกี่โมงนะ ประมาณสัก ถึง7 โมงป่ะไม่แน่ใจข่าวที่ลงกันนั่นแหละประมาณ6 โมงครึ่ง7 โมงนี่แหละ ก็ประมาณนี้แหละเราก็ไปนั่งอยู่ในโรงพยาบาลตรงนั้นแล้วอยู่ห้องข้างๆแล้วก็ติดกับถนนที่เขายุบลงไปเลยอะ ตอนแรกเลยที่เกิดเหตุการณ์ก็คือเรานั่งรอคิวอยู่เนี่ยก็มีป้าคนหนึ่งเขามานั่งอยู่ข้างๆเขายังมาเล่าให้เราฟังถึงเรื่องน้ำท่วมที่หน้าถนนด้านหน้าโรงพยาบาลนะเพราะว่าแกเดินมาจากทางนั้นแกก็บ่นว่าโอ้ยเดินมาที่โรงพยาบาลเนี่ยยากจังเลยน้ำท่วมเราก็บอกมันก็เป็นเรื่องปกติ เราก็ไม่รู้จักกันเราก็ยังไม่กล้าคุยกับแกเยอะนะแกก็มาคุยให้เราฟังว่าแกเดินมายากมากเลยเนี่ยหน้าโรงพยาบาลน้ำท่วม เดินมาลำบากต้องข้ามมาอะไรมาแกคงจะข้ามถนนมานั่นแหละแล้วก็มานั่งคุยให้ฟังก็ไม่ได้นึกอะไรก็นึกว่าน้ำท่วมมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะแต่ตอนที่เรามาลงตรงที่โรงพยาบาลอ่ะอีตรงอะไรเขาเรียกอะไรนะตรงเต็นท์อะเต็นท์ขาวๆอะนะเต็นท์ขาวๆข้างโรงพยาบาลอะรถมาจอดรถที่เราไปเนี่ยก็คือไปจอดตรงนั้นแล้วเราก็ลงกันตรงนั้นแล้วก็เข้าห้องที่เราไปจับคิวตรงนั้น ก็มีเจ้าหน้าที่เขาก็กั้นอยู่นะเขาก็กั้นแล้วก็ไล่ต้อนรถออกให้เลี่ยงถนนตรงนั้นแล้วเราก็ไม่รู้อะไรสักเท่าไหร่ก็คือไม่รู้เรื่องกันเลยอะรู้ว่าเจ้าหน้าที่เขามากั้นไว้แล้วก็โบกรถไปให้ไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราลงปุ๊บเราก็เข้าโรงพยาบาลกัน แล้วก็ส่วนรถที่ไปด้วยกันก็ญาติๆกันเนี่ยนะเขาเป็นคนขับรถให้บังเอิญว่าเอารถตู้ไป ก็กับลูกชายอีกคนหนึ่ง ก็เลยเอารถไปจอดอยู่ใต้โรงพยาบาลนั่นแหละแต่บังเอิญว่าเป็นรถตู้สูงๆเขาก็เลยให้จอดด้านนอกหน่อยเพราะมันจะเข้าไปจอดข้างในมันก็ลำบากแหละมันจะมีสถานที่จอดรถตู้ด้วยเพราะหลังเป็นรถตู้หลังคาสูงเนี่ย ก็เลยเป็นความโชคดีของเรานะณเวลานั้นเราไปก่อนเกิดเหตุนี่ไม่นานเลยนะถึงครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ที่ผ่านอีตรงจุดที่มันยุบลงไปอะ ทีนี้เราก็นั่งระหว่างที่จะเกิดเนี่ยเรานั่งรอคิวกันอยู่ก็นั่งกันอยู่3คน ก็แฟนเขาก็นั่งอยู่ข้างหลังกับพี่สาวอีกคนนี้เขาเป็นคนพาไป เขาก็นั่งคู่กันส่วนเรานั่งอยู่ข้างหน้าก็คุยกับป้าข้างๆไปอะไรไปจนกระทั่งมีเสียงเอะอะเอะอะมาจากข้างหลังอ่ะพอเรานั่งหันหลังให้ประตูแล้วประตูมันก็อยู่หันไปทาง กึ่งๆถนนนั่นแหละข้างๆถนนนั่นแหละ ก็มีเสียงเอะอะขึ้นมาเราก็ว่าเอ๊ะมันเสียงอะไรเนาะนึกว่าคนเขาหันไปดูเงี้ย นึกว่าคนเขาทะเลาะกัน นึกว่าคนก็มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าเงี้ยเขาก็ว่าเอะอะเอะอะขึ้นมาก็ไม่ได้สนใจหันไปมองแล้วก็ไม่สนใจเห็นคนเขา เดินกันแบบเร็วๆไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายอะไรเงี้ย พอหันกลับมาแป๊บเดียวได้ยินเสียงดังปั้งอุ๊ยตายแล้วเกิดอะไรขึ้นก็เลยหันไปดูพอหันไปดูเห็นไฟแลบอะไฟฟ้าเสาไฟฟ้าเขาล้มแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ไฟมันก็ระเบิดอะ มันจะระเบิดด้วยหม้อแปลงหรืออะไรก็ไม่รู้มันระเบิดปั้งๆๆขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นน่ะ ก็เอาล่ะสิหันมามองหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังกันใหญ่เลยแล้วก็พอดีพี่สาวอีกคนหนึ่งอะ คนที่นั่งคู่อยู่กับแฟนที่เราไปด้วยกันน่ะเขาก็คว้ามือแฟนเราเดินออกว่าไปๆๆๆเขาก็พาแฟนเราไปเลยเงี้ยเราก็มัวแต่ไปหันมองถนนว่ามันเกิดอะไรขึ้นหันกลับมาอีกทีปรากฏว่าทั้งพี่สาวทั้งแฟนหายไปหมดแล้ว <chuckles> มาพูดตอนนี้มันก็เหมือนกับจะเป็นเรื่องขำๆนะแต่มันก็เป็นเรื่องจริงที่ณวันนั้นเราก็ขำไม่ออกอะนะเราก็ไม่รู้อะไรเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันแต่พื้นห้องที่เราอยู่ตรงนั้นน่ะ มันสูงกว่าถนนนิดเดียวเราเห็นอะเราเห็นจริงว่าเหมือนเสาไฟอะมันล้มแล้วหม้อแปลงมันก็เหมือนกับมันช็อตหรือยังไงก็มันปังๆขึ้นมาแล้วไฟแลบแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บไปหมดเลยนะในความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นเราก็ตกใจทำไงดีหันมาแฟนก็หายไปแล้วหายตัวไปเลยเพราะโดนพี่สาวเขาลากไปแล้วอย่างเงี้ย นี้เราก็อยู่คนเดียวทำไงดีเนาะนึกเอาในใจอ้าวขอถ่ายคลิปสักนิดหนึ่งขอถ่ายคลิปสักนิดหนึ่งนะเพราะว่า เราไม่เห็นนี่ว่าถนนมันยุบลงไปแต่ใจนึกว่าเขาบอกว่าถนนยุบถนนยุบอะแต่เราไม่รู้ว่ามันยุบใจคิดว่าแค่ประมาณสัก2-3เมตรคิดว่าอย่างงี้แค่ว่าลึกประมาณ2-3เมตรคิดว่าเป็นอย่างนั้น ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนั้นน่ะตอนนี้ถ้ารู้ว่าเยอะขนาดนั้นเราก็วิ่งตั้งแต่แรกแล้ว เราไม่มานั่งถ่ายคลิปอยู่หรอกเรานึกว่าเป็นอย่างนั้นเรานึกว่ายุบไปไหมลึกอย่างมากก็2-3เมตรก็คิดว่าอย่างงี้ คิดว่าอย่างงี้ก็ล็อกฝาไหมแล้วอีกอย่างเรามองเห็นว่าเสาไฟเขาล้มไปทางถนนไงไม่ได้ล้มมาทางโรงพยาบาลนะถ้าล้มมาทางโรงพยาบาลเราก็อยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะบังเอิญเขาล้มไปทางไอ้นี่ล้มไปทางถนนก็เลยมี ยังทำใจดีสู้เสือว่าอยากจะถ่ายคลิปว่าอย่างงี้อยากจะถ่ายคลิปก็บังเอิญว่าถ่ายได้หน่อยหนึ่งก็แค่นั้นแหละ ไม่มากเท่าไรก็ไปบังเอิญไปเจอไอ้ช็อตเด็ดเข้าพอดีที่ว่า มันเสาต้นที่อยู่ติดกับโรงพยาบาลเลยอะมันล้มแล้วหม้อแปลงก็ใหญ่ด้วยล้มไปแล้วไฟ มันลัดวงจรมันก็ระเบิดปั้งขึ้นมานั่นแหละตามคลิปที่เห็นอันนี้แหละก็เป็นคลิปที่เราถ่ายได้คลิปเดียวทีนี้ก็หันหน้าหันหลังก็อยู่ไม่ได้แล้วมีความรู้สึกว่ามันเริ่มเยอะแล้วนะเริ่มเยอะแล้วเราก็ไม่เห็นว่าถนนมันจะยุบเยอะเท่าไหร่เพราะเราอยู่ในตัวโรงพยาบาลอยู่ชั้นล่างด้วยเราไม่อยู่ชั้นบนเราก็มองไม่เห็นสิก็ยังไม่ได้นึกกลัวสักเท่าไหร่หรอกณเวลานั้นน่ะแต่ไอ้ที่นึกที่ว่าตกใจหน่อยก็คือเจ้าหน้าที่เขาตะโกนว่าให้เอาคนไข้เอาคนที่อยู่ในตึกเนี่ยออกไปให้หมดเลยนี่แหละเรานึกถึงได้เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยสงสัยมันจะเรื่องใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ย สงสัยมันจะเรื่องใหญ่แล้ว ก็เลยทยอยเริ่มเดินตามเขาไปเดินตามกันออกไปเรื่อยๆเขาก็ดีนะเขาก็คนเขาก็ไม่ตกใจกันเท่าไรนะเขาก็เดินแบบเป็นระเบียบนะไม่ใช่ว่าวิ่ง กันชนกันอะไรกันมากมายมันก็มีทั้งคนป่วยที่นอนเตียงนอนเนาะแล้วก็คนป่วยที่ใช้รถเข็นอย่างเงี้ยเขาก็เข็นกันไปช่วยกันเข็นไปช่วยกันดึงออกไปเนี่ยก็เดินกันเร็วหน่อยส่วนคนข้างบนที่อยู่ตึก ตึกที่เราอยู่เนี่ยข้างบนชั้นบนๆน่ะเขาก็เริ่มทยอยเดินกันลงมาจากบันไดแล้วอะ เดินลงมาจากบันไดเขาก็เหมือนกับบางคนก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยโดนไล่ต้อนออกมาอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละมันก็เป็นเหตุการณ์ค่อนข้างจะตื่นเต้นกันเลยนี้เราก็อยากจะถ่ายคลิปแต่บังเอิญว่าลูกชายอะพอดีเขาไปเจอพ่อเขาอยู่ข้างนอกที่ว่าพี่กับป้าเขาที่อยู่ข้างนอกที่ว่าเขาไปหนีออกไปก่อนเราอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เห็นเราเขาก็โทรมาหาว่าแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายไม่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศที่อยู่ในตึกสักเท่าไรก็มัวแต่รับโทรศัพท์ลูกชายก็รู้เราก็รู้ว่าลูกชายก็เป็นห่วงอะเนาะ ก็นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ระทึกหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะเราไม่นึกเลยว่าเราจะไปเจอเรื่องแบบนี้ก็เลยพอออกไปจากข้างนอกรวมตัวกันได้ปุ๊บไม่ไหวแล้วคงไม่ได้ตรวจแล้วก็เลยกลับกันมาหมดเลยกลับกันออกมาหมดเลยตัดสินใจเอาไว้ไปวันหลังแล้วกันก็นึกว่าอย่างนั้น ทีนี้ก็หาทางไปเอารถหาทางไปเอารถนั่นแหละความโชคดีที่ว่ารถตู้เขาให้จอดข้างนอกเนาะจอดอยู่เกือบจะสุดทางออกอะทั้งน้าชายคนขับรถตู้นะแล้วกับลูกชายเขาก็เลยวิ่งไปเอารถรีบเอารถออกมาก็กลัวว่าเดี๋ยวเอารถออกมาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว รถมันจะต้องติดแน่นอนเพราะเหตุการณ์เป็นแบบนี้ใช่ไหมจะโดนกั้นโดนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลำบาก เขาก็เลยเดินไปเอารถกันที่จอดรถอยู่ใต้โรงพยาบาลนั่นแหละ ก็ไปเจอเด็กเฝ้า เขาเรียกว่าเด็กอะไรนะที่เก็บรับรถอะนั่นแหละก็ไปเจอเด็กคนนั้นนะเด็กคนนั้นก็เขาก็ใจดีนะเขารีบพาแนะนำไปแล้วให้เดินไปตรงนี้ตรงนี้มันก็เลยไวพอเดินไปปุ๊บไม่มีใครไปเอารถตัวเองเลยไม่กล้าลงไปกันหมดทุกคนเลยแม้กระทั่ง พี่สาว คนที่ไปด้วยที่ไปเขาพาไปด้วยกันเนี่ย ขนาดว่าจะให้นั่งรออยู่ในศูนย์โซนอาหารศูนย์อาหารเนี่ยเขายังไม่กล้าเลยเขากลัวตึกถล่ม เดินไปตามถนนแกจะอยู่นอกอาคารตลอดเลยแกไม่กล้าเข้าไปในใต้อาคารเลยเราก็บอกตรงนี้มันไม่เป็นอะไรหรอกมันเป็นอยู่ที่ถนนข้างนอกอะไรตรงนั้นยังไม่เห็นนะไม่เห็นว่ามันร้ายแรงขนาดไหนไม่เห็นด้วย ก็พอรอรถพอได้ขึ้นรถกันขึ้นมา ขึ้นรถกันมาเรียบร้อยแล้วก็ขับไปตามเส้นทางบังเอิญว่าโชคดีตรงว่าที่ลูกชายเขาเคยทำงานอยู่บริเวณนั้นเนาะเขาเคยทำงานอยู่บริเวณนั้น เขาก็เลยรู้จักเส้นทางว่าให้เลี้ยวไปทางนี้ทางนี้ทางนี้มันก็เลยง่ายแล้วก็ไวพอขับรถออกมาก็มัวแต่วนอยู่ก็ มีความรู้สึกว่ามันก็อ้อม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 รอบๆอยู่โรงพยาบาลน่ะนะ ขับรถมาเรื่อยๆเรื่อยๆโอ๊ยมาเจอสองคนตายาย นั่งรถเข็นกันมานั่นน่ะเอารถเข็นของโรงพยาบาลมาด้วยไงตอนแรกก็ไม่เห็นแล้วลูกชายบอกแม่ๆๆดูนั่นเขาหนีกันมาถึงนี่เลยนะสงสัยคนที่เป็นผู้หญิงอะเขาจะ ไม่ค่อยสบายอะ แล้วลุงผู้ชายนั่นเขาก็เป็นคนเข็นมาคงจะเขาเข็นนั่งกันมาจนถึงไกลเหมือนกันนะยังนึกในใจโอ้โฮตายแล้วหนีกันมาตรงนี้เลย2คนตายายน่าดูแล้วน่าสงสารเลยแล้วก็ คว้ากล้องมาถ่ายคลิปไว้ได้อีกนิดหนึ่งอะมันเป็นเหตุการณ์เดียวกันซึ่งดูแล้วโอเค เราดูเห็นแล้วทั้งสงสารทั้งอะไรด้วยพอเราหลุดจากตรงนั้นมาได้ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสบายใจอะสบายใจตรงไหนสบายใจตรงที่ไม่มีข่าวเลยว่ามีคนเจ็บคนตายคนนู่นนี่นั่นอาจจะมีรถ2-3คันที่ว่าได้รับความเสียหายนะอันนั้นก็ ถือว่าโชคของเขาก็ร้ายพอสมควรแต่ดีแล้วล่ะที่ไม่มีใครนั่งอยู่ในรถน่ะ มันเป็นเหตุการณ์อะไรที่ โอเค ถือว่าดีที่สุดแล้ว ทั้งๆที่มันก็ดูน่ากลัวนะเนาะถนนมันยุบไป พอออกมาปุ๊บไม่สัก กี่นาทีก็ไม่รู้อะตอนนี้ข่าวก็ว่อนเน็ตไปหมดเลยอะข่าวก็ว่อนเน็ตมาหมดเลยเราก็เปิดดูโอ้โฮตายแล้วไปเห็นหลุมเข้ากว้างต้องเท่าไรอะ30เมตรมั้งแล้วลึกต้อง50เมตรโอ๊ยตายแล้วตอนนั้นน่ะนึกถึงตัวเองเลยว่าเสียวสันหลังวาบเลย เสียวสันหลังวาบเลยเรานั่งอยู่ห่างนี่ประมาณสักถึง20เมตรไหมไม่น่าถึงเลยนะจากถนนจากห้องที่เขาแจกบัตรคิวเรารอเรียกคัดกรองอะไรตรงนั้นน่ะ มันติดกับถนนเลยห่างจากตรงจุดที่มันทรุดๆลงไปอะน่ะ ถึง20เมตรหรือเปล่าไม่รู้ไม่น่าถึงเลยนะกะด้วยสายตาคร่าวๆไม่รู้ไม่คงไม่ถึงหรอก โอ๊ยเสียวสันหลังตัวเองแล้วตายแล้ว ถ้ารู้ว่ามันยุบไปมากขนาดนี้รับรองเราไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วเราวิ่งไปพร้อมกับ เขาหมดแล้ว ไม่ได้เก็บคลิปเก็บอะไรแน่ๆเลยนึกโอ๊ยตายแล้วอยู่ได้ยังไงไปถ่ายอยู่ได้ยังไงเนี่ยนึกกลัวขึ้นมาทันทีเลยนะโอ้โฮตายไม่นึกเลยนะว่าจะเป็นถึงขนาดนี้ นี่แหละก็คือเหตุการณ์ที่ วันที่24วันนั้นน่ะเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดมาก็มาเจอครั้งนี้แหละที่เจอเหมือนกับ จะเรียกว่าเป็นอะไรดีอะเป็นภัยพิบัติเหรอ บอกไม่ถูกเหมือนกันเป็นภัยมันไม่ใช่อุบัติเหตุแน่มันเป็นภัยพิบัติอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรนะตามความคิดของเราเนาะนั่นแหละโอ้ก็เลยโอ้เป็นเนาะอีกหนึ่งเหตุการณ์ในชีวิตที่เราเอา มาเล่าให้ฟังแล้วกันขอเก็บความทรงจำ ไว้ในโลกออนไลน์แล้ว ขอเก็บความทรงจำอันนี้ไว้ในโลกออนไลน์ว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งมันก็ค่อนข้างน่ากลัวเนาะน่ากลัวมากๆเลยอะคิดดูสิถ้าสมมติมันไปเกิดตรงจุดที่ถนน ที่มีรถจอดเยอะๆแล้วคนกำลังนั่งอยู่ในรถน่ะ หรือว่ามันเป็นช่วงที่ไม่ติดไฟแดงอะแล้วรถกำลังวิ่งกันอยู่เงี้ยมันเกิดแบบนี้ขึ้นมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะ โอ้มันจะเป็นโศกนาฏกรรมมากๆเลยอะถือว่าเหตุการณ์ที่เกิดในวันนี้ถือว่านะโชคดีอย่างหนึ่งว่าไม่มีคนบาดเจ็บหรือล้มตายอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว นี่แหละ อยากจะมาเล่า มันอะไรเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอและไม่คิดว่าจะได้เจอ ในชีวิตนี้เลยก็เลยเอามาเล่าไว้ให้ ถึงอยากจะแชร์ความรู้สึกอะบางครั้งมันละใครมาถามนี่อยากจะเล่าไปให้หมดเลยเล่าไปให้หมดเลยว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย นี่แหละเนาะ พระคุ้มครองเรานะที่เรารอดกันมาได้เพราะว่ารถของเราเองมันผ่านตรงจุดนั้นไง ที่ว่าเนี่ยผ่านตรงจุดนั้นและจุดที่เราไปลงอ่ะ ในเต็นท์ข้างโรงพยาบาลอ่ะที่เขาจอดให้คนไข้ลงอ่ะให้คนที่มาโรงพยาบาลลงอ่ะมันทรุดไปด้วยไงหลังคาทรุดลงมาเลยไง ลองนึกดูสิถ้ามันเป็นช่วงที่เราไปจอดลงรถกันตรงนั้นพอดีแล้วมันจะเป็นยังไง จะไม่ให้เสียวได้ไงใช่ไหมอะ เออนี่แหละ แค่นี้แหละที่อยากจะพูดให้ฟัง นานแหละพอแล้วแค่นี้เนี่ยนะ โอเคเนี่ยหลักฐานเนี่ยหลักฐานยังมีเนี่ยป้าเอาหลักฐานมายืนยันเลยนะป้ายังเก็บไว้เลยนะก็คือบัตรคิวที่ไปทำบัตรคิวไว้เรียบร้อยแล้วกำลังจะรอเรียกเลย แล้วเวลาที่เกิดเหตุนะรู้ไหมว่า เหลืออีก2คิวเท่านั้นเองนะก็จะถึงคิวของเราแล้วอะดูสิเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยนี่คือบัตรคิวนะตรงหัวเนี่ยก็จะคือตรงหัวเนี่ยก็จะมีชื่อสถาบันอยู่แล้วก็จะมี เรียกว่ามีวันที่เนี่ยวันที่ยืนยันด้วยวันที่แล้วก็เวลา นี่ วันที่อยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วเวลาก็อยู่ตรงประมาณตรงนี้แถวๆนี้แหละลองดูให้ดูใกล้ๆเลยเห็นไหม นี่คือคิวที่เราไปวัดความดันเรียบร้อย นี่ใบวัดความดันก็ยังอยู่นี่เลยเพราะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาทุกอย่างยัดใส่กระเป๋าหมดเลย ตกใจมากเลยคิวที่28นี่เห็นไหมเนี่ย คิวเนี่ยคิว28เลยนะ เห็นปะ ไม่รู้จะว่ายังไงเลย แล้วรู้ไหมขอกระซิบอีกนิดนึงช็อตเด็ดเลยนะ รถทะเบียนที่เราไปลงท้ายด้วย54แล้วรถปิกอัพที่ติดอยู่บนตอม่อกลางถนนนั่นน่ะที่เขาช่วยยกกันขึ้นมาก็ทะเบียนอะไร54เหมือนกันนะ ลองดูนะไม่แน่นะงานนี้อาจจะมีคนเฮงๆปังๆรวยๆขึ้นมาไม่ได้ชดเชยกันสิ่งที่น่าตกใจอ่ะ มันอาจจะเป็นทุกขลาภที่แต่เราได้รับทุกข์ก่อนลาภมันจะตามมาทีหลังลองดูนะ ไปและแค่นี้แหละอยากเล่าแค่นี้